แนะนำไม้เท้าค้ำยันครับผม ตอนนี้คุณพ่อใช้ไม้เท้าค้ำยันที่พับได้นะพ่อเนาะ ตัวนี้มีไฟฉายด้วยนะ นี่กดมีไฟฉายด้วยครับ และตรงที่ด้านฐานล่างสุดเนี่ยมีลูกยางกันลื่นด้วยนะครับผม สามารถที่จะโยกไปมาได้ท่านผู้ชม นี่มีการปรับโยกทิศทางได้ด้วยนะครับผม ถือว่าโอเคมากเลยละครับ แล้วก็พับได้ วิธีการพับก็ไม่ยากครับพ่อ อันนี้ลืมบอกไป ตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผม อ่ะ พ่อลองถอดพับแล้วพ่อ ดึงตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ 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 ดึงออกได้เลย ดึงออกมาได้เลย แล้วก็พับเลยพ่อ ดึงออกมาพับได้เลยครับ คุณพ่อแบบว่าโอเคมากเลย เพราะว่าราคาเขาก็ไม่แพงด้วยครับผม พับได้แบบนี้เลยครับ ดึงเลยพ่อ ดึงเลย ดึงแรงๆ เลยพ่อ มันจะดึงออกนะพ่อ ดึงออกมาแรงๆ พ่อ ดึงเลย ดึงแล้วก็พับ ดึงแล้วก็พับ พับสิ มันเป็นเชือกอ่ะ เออ เนี่ยอาจจะใหม่ๆ อยู่เนาะ นี่พับได้แบบนี้เลยครับ ราคาไม่แพงเลยพ่อ เวลาปล่อยก็คือปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลย ลองปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลย ปล่อย
อันนี้เนาะ
ออโต้เลยครับ แบบนี้เลยครับผม ราคาไม่แพงเลยครับ 100 กว่าบาทเอง สั่งซื้อกันได้ คุณพ่อชอบอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พ่อชอบมากเลยครับ สั่งซื้อกันได้เลยครับผม คุณพ่อชอบมากครับพ่อ เยี่ยมป่ะพ่อ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยนะพ่อเนาะ สุดยอดเลยครับ